มีลูกค้าถามมาว่าที่ ufriend มี iPhone ที่ผ่อนเพียงแค่เดือนละ สองพัน ไหม พอดีว่ามีงบผ่อนเพียงแค่นี้ จะบอกว่างบผ่อนเพียง สองพัน บาทเนี่ยได้หลายรุ่นเลยนะคะ แถมเลือกมือ หนึ่ง หรือมือ สอง ก็ได้ หลักๆที่ ufriend ของเรางบผ่อนเดือนละ สองพัน บาท ก็มีตั้งแต่ iPhone สิบเอ็ด ถึง iPhone สิบห้า เลยนะคะ ราคาผ่อน iPhone สิบห้า ก็เริ่มเพียงแค่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ บาท ผ่อนได้นานสูงสุด สิบสอง เดือน แล้วในแต่ละรุ่น ราคาวางดาวไม่เท่ากันค่ะ ราคาดาวมีตั้งแต่เริ่มต้น ห้าพันเก้าร้อย บาท ไปจนถึง หนึ่งหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อย บาท แล้วถ้าอยากได้รุ่นไหน รุ่นเล็กใหญ่ตามงบประมาณที่ผ่อนได้ เลือกรุ่นแล้วทักแชทหาเราได้เลยค่ะ อยากผ่อน iPhone ราคาเบาๆ มาใช้บริการที่ ufriend สิบเจ็ด สาขาทั่วไทยได้เลยค่ะ สำหรับใครที่หาร้านผ่อน iPhone ที่เชื่อถือได้ ง่าย ไว ชัวร์ และใช้บัตรประชาชนใบเดียวมาที่ ufriend เลยค่ะ ได้เครื่องแท้ชัวร์ ถ้าไม่เชื่อใคร ให้เชื่อเรา มาผ่อน iPhone กับเพื่อนที่รู้ใจที่ ufriend สิคะ ทักแชทหน้าโปรไฟล์ได้เลย